สำหรับชาวราศีกุมภ์นะครับ อ้าวทำบุญอะไรดีนะ ก็เห็นจากหน้าปกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยกันเนาะว่าเอ๊ะเราเนี่ยเหมาะกับอะไรนะในเดือนนี้นะ เปลี่ยนกันไปทุกๆเดือนนะครับอ่ะมาดูผลลัพธ์กันก่อนนะครับ บางคนบอกแหมทำบุญเนี่ยหวังผลเหรออาจารย์ใช่ครับหวังผลนะครับอ่ะบางคนบอกแหมอยากได้งานใหม่ๆ ธุรกิจใหม่ๆ ที่มันได้เงินว่ะอาจารย์นะ ยังคิดไม่ออกหัวมันไม่โล่งนะคนหัวไม่โล่งหรือคิดอะไรมันก็ตื้อธรรมดานะครับเขาบอกว่าถ้าคุณอยากได้ผลลัพธ์นี้นะไปทำบุญเกี่ยวกับผู้หญิงนะครับนะอาจจะเป็นมูลนิธิคุณปวีนาบ้านพักฉุกเฉินผู้หญิงที่โดนทำร้ายนะโดนกระทำที่ไม่ค่อยจะสู้ดีนะครับนะคุณก็จะได้สร้างนะผลบุญที่ดีนะครับแล้วก็นะได้ในเรื่องของไอเดียในเรื่องการทำงานใหม่ๆธุรกิจใหม่ๆเงินใหม่ๆนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับถัดไปนะเขาบอกว่าผลลัพธ์มันคืออะไรโอ้โหบางคนบอกช่วงนี้มันไม่ค่อย happy อยาก happy นะอยาก happy ด้วยมีตังค์ด้วยนะได้ไพ่ทั้ง Emperor ทั้งสิบ ถ้วยนะครับอ่าเขาบอกว่าคุณเองเนี่ยนะถ้าอยากยิ่งใหญ่นะอยากดำรงตำแหน่งต่างๆนานาเลื่อนขั้นเลื่อนยศอะไรก็สุดแล้วแต่แนะนำว่านะทำบุญกับเทวสถานนะครับนะพระพิฆเนศนะหรือว่าไปหาพระพิฆเนศมาบูชานะหรือว่าแม้แต่ในเรื่องของนะของลุงของเล่นเด็กนะครับนะสื่อการเรียนการสอนเด็กนะครับถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีนะได้ทำบุญแล้วนะยังได้ผลลัพธ์ดีๆอีกด้วยนะครับอ่ะสุดท้ายท้ายสุดของชาวราศีกุมภ์เขาบอกว่าคุณเองเนี่ยนะอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแหมไฟมันยังไม่มีไฟมันยังไม่มามันยังไม่จุดไฟในตัวเองนะงานใหม่ก็อยากได้เงินด้วยนะครับนะทำมาค้าคล่องนะขายของอะไรเริ่มต้นธุรกิจส่วนตัวนะก็ลองดูนะครับนะ จะทำบุญเกี่ยวกับเด็กก็ได้นะสื่อการเรียนการสอนนี่ก็ได้นะครับหรือว่าบวชพระบวชเณรนี่ก็ได้หรือว่าบางคนโอ้โหมึงยากเหลือเกินนะยากเหลือเกินเนี่ยแนะนำว่าไปถวายดอกไม้เนี่ยนะในวัดนี่ก็ยังโอเคนะครับก็ลองดูนะเราก็มีนะ ให้เลือกสรรหลากหลายสิ่งหลากหลายอย่างนะครับยังไงก็ลองเลือกดูนะครับสำหรับชาวราศีกุมภ์นะครับขออนุโมทนาบุญกับชาวราศีกุมภ์ทุกท่านด้วยนะครับแค่มาดูเนี่ยก็โอ้โหผมก็ดีใจแล้วถ้ายิ่งไปทำบุญด้วยโอ้โหผมก็นะ ปรบมือให้ท่านเลยนะครับบุญใครใดสร้างก็รับไปคนนั้นนะครับ